And so it is advisable for people to collect fresh water from the taps.
ปิดท้ายวันนี้ ครับมาดูแนวคิดดีๆจากดารารักโลกเพื่อสิ่งแวดล้อมครับน้องแจ็คกี้ชาคลีนจากละครไฟในวายุที่เพิ่งลาจอไปครับ
สวัสดีค่ะแจ็คกี้ชาคลีนค่ะ วันนี้นะคะแจ็คกี้ก็มีวิธีการรักโลกง่ายๆมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ที่รองแก้วรักโลกนะคะ วิธีทำได้ง่ายมากเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีซีดีเก่าค่ะ เศษผ้า อุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็กาวกรรไกรค่ะ
เสียใจ ฉันรู้
แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ ว่าอยากจะทำแบบไหนนะคะ อยากจะบอกเลยว่าของที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาประดิษฐ์ใช้ใหม่ได้นะคะ ทั้งสวยแล้วก็ดูมีคุณค่ามากขึ้นเลยค่ะ เหมาะกับการที่เราจะให้คนรักนะคะ หรือว่าครอบครัวของเรานะคะ เพราะว่ามันจะดูมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่เราไปซื้อมาเฉยๆเพราะมันถือว่าเป็นฝีมือของเราเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะที่รองแก้วรักโลกของแจ็คกี้นะคะสองแบบสองสไตล์เพราะนี่คือทีวีสามร้อยหกสิบองศาค่ะ บ๊ายบาย